สวัสดีครับมโนกนขกครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าฮะ ก็กำลังเดินทางไปภารกิจเหมือนเดิมฮะตอนนี้อยู่ที่ แถว รังสิตครับแถวไหนนะพี่แถวไหนนะ
ลำลูกกา
แถวลำลูกกาฮะ ก็มารับพี่ชายที่แสนดีฮะไปดูงานด้วยกันไปช่วยกันทำมาหากินครับ พี่เป็นไงบ้างครับเบี้ยคนชราพี่ได้ยังครับ
เรียบร้อยฮะ
ได้เรียบร้อยกว่าจะได้เป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ เหนื่อยเหนื่อย
คุกคักเหนื่อยนะ
<laughs> คนเยอะ
<laughs> คนเยอะ
เพราะว่าเบี้ยคนชราดันมาออกกับวันแรกของไอ้จ่าย5,000
อ๋อ
อ๋อแล้วหลายคนใช้บัญชีกรุงไทยก็ รอคิวกัน
ยาวเหยียดเลยใช่ไหมฮะ
ยาวเหยียดนะ
ก็เมื่อวานครับเพื่อนก็มีเรื่องมาเล่าที่กระทรวงการคลังนะฮะ มีเหล่าแท็กซี่เหล่าแม่ค้าแม่ขายคนที่เดือดร้อนนะประชาชนเราฮะ เข้าไปที่กระทรวงการคลังฮะไปร้องเรียนเรื่อง
เปลี่ยนอาชีพวะ
เยียวยา5,000เนี่ยฮะเพราะว่าระบบไออะไรนะพี่อะไรนะ
AI
ระบบ AI เขาห่วยแตกฮะ
ออโต้อินเทอร์เน็ต
ออเตอร์อินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนั้นฮะ ประสิทธิภาพแม่งพูดง่ายว่าบัดซบฮะทำให้ประชาชนเดือดร้อนเมื่อวานน่าจะเป็นร่วมหลายร้อยคนนะไปมีการขู่เผาตัวตายอีกต่างหากฮะประเทศชาติผมก็เลยเก็บมาเล่าฮะว่า เวลาจ่ายเนี่ยทำไมจ่ายยากจังแล้วเวลาเก็บภาษีเราเนี่ยฮะทุกเม็ดทุกดอกนะฮะแล้วเมื่อวานนะมีเรื่องมาเล่ามีข่าวแบบ ข่าวฮอตมากคือท่านนายกประยุทธ์ของผมเนี่ยนะ ประกาศท่านเป็นประธานอาเซียนนะประกาศว่า จะแจก สมาชิกอาเซียนเนี่ยทุกประเทศ ประเทศไทย จะแจก เครื่องป้องกันโรคโควิดฮะ ประเทศละ10,000 ชุดฮะ แล้วเพื่อนนับดูนะกี่ประเทศนะสมาชิกอาเซียน ป๋าตูบเราฮะ ขอโทษทีพูดผิดป๋าประยุทธ์เขาครับ ประกาศชัดว่าจะแจกชุดป้องกันโควิดฮะให้ประชาคมอาเซียนนะฮะ ประเทศละ10,000 ชุดฮะ <laughs> แล้วที่ประเทศเรานะฮะผมมามองที่ประเทศเราฮะขาดแคลนนู่นนี่นั่นจน พยาบาลเขาก็ออกมาคุยมาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นเม้งกันแตก ลงเลงหน้ากากก็ขาดนู่นนี่นั่นขาดหมด แล้วป๋าก็ไปแจกประเทศอื่นนะนี่ก็คิดเอาเองครับผมไม่อยากเมาฮะไม่อยาก แล้วแต่ก็แล้วกันนะมีอำนาจทำอะไรก็ทำไปนะฮะ ถามพี่หัดอีกทีนึงพี่ผู้มีประสบการณ์ชีวิตอันยาวนานนะฮะ เรื่องเงินกู้นอกระบบพี่เป็นไงบ้างพี่ตอนนี้สมมุติว่าผมกู้มา 5,000 เนี่ยดอกร้อยแล้วเท่าไหร่พี่
วันละ100
ดอกวันละ100ไม่กู้มา5,000นี่ได้เต็มไหม5,000ที่เขาโอนให้
ไม่ได้ไม่ได้เขาก็หัก
เขาหักเท่าไหร่
ค่าบริการเข้าไปก่อน500
ก็เขาจะโอนให้เรา4,500
ถูกต้อง
แต่เราต้องจ่ายดอกวันละ100
วันละ100
เขาเรียกดอกลอยใช่ไหม
ดอกลอย
แล้วสมมติเรามีเงิน5,000ปุ๊บคืนปุ๊บเลยก็จบเลยใช่ไหมฮะ
จบจบ
แต่ว่าเราต้องจ่ายดอกทุกวัน
ทุกวัน
วันละ100
ใช่
กี่ปีกี่ปีก็ต้องจ่ายวันละ100
กี่ปีกี่ชาติถ้าไม่คืน5,000ก็จ่ายไปวันละ100
อ๋อนี่คือดอกลอยฮะก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนๆนะว่าอันนี้คือประสบการณ์ตรงฮะของผมด้วยผมก็เคยฮะโหเลือดซิบๆเลยฮะ คือมันไม่มีทางออกฮะรัฐบาลไม่ช่วยคือสถาบันการเงินเราเข้าไม่ถึงฮะ มันก็ต้องมาไอ้พวกเนี้ยฮะเขาเรียกว่านอกระบบฮะ
ไม่อย่างธนาคารออมสินเนี่ยจะไปขอกู้เขา 10,000เนี่ยเขาบอกเปิดให้กู้แต่ระหว่างที่จะกู้เนี่ยตรวจสอบก็ไง
ครับ ครับ
คนที่เดือดร้อนส่วนมากก็จะติดเครดิตบูโรอะไรเงี้ย
ครับผม
เงิน10,000เนี่ยตรวจเครดิตบูโรเนี่ยรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรนะป๊อตอ่ะ
มันเยอะไปมันเยอะไป
มันป๊อตอ่ะ
อ่า อืม
<laughs> ออมสินป๊อตอ่ะนะกลัวอะไรกับเงิน10,000 ใช่ไหม
อืม ครับ กลัวประชาชนโกงฮะ10,000นะฮะอืม
กลัวประชาชนโกง แต่ไม่กลัวคนอื่นโกง
อ่า อ่า
เอางบประมาณไปซื้ออาวุธอะไรซึ่งมันไม่มีความจำเป็นกับประชาชนถูกไหม
อ่า
พอไม่มีความจำเป็นพอประชาชนจะจำเป็นจะใช้เงิน10,000ตรวจเครดิตบูโรอันนี้เป็นเรื่องตลกของชาตินะ
อ่า ครับครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังนี่ชมไม่ได้เพราะว่ารถติดก็ประเทศสิงคโปร์ครับมาเลฮะโอ้โหสายเปย์ฮะเขามี การปิดเมืองเหมือนกันนะแต่ว่าเขาสวัสดิการให้ประชาชนโอ้โห100%นะ
อ๋ออันนั้นผมบอกงี้นะผมวิจารณ์ตรงๆเลยเพราะผู้นำเขาน่ะเห็นคุณค่าของพลเมืองเขา
ครับ ครับ ครับ
โดยไม่แบ่งแยกอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ไอ้บ้านเราเนี่ยถ้าแบอยู่กับดินขายของอยู่เนี่ยไม่มีโทรศัพท์ นะใช้โทรศัพท์ไม่เป็นไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับไอ้เงินประเภทนี้หรอก
อืม เข้าถึงไม่ได้
เข้าถึงไม่ได้หรอก
อืม
อย่างน้อยๆ list รายชื่อเนี่ยอะไรก็แล้วแต่กลุ่มชนกลุ่มไหนที่สนับสนุน รัฐบาลอยู่เนี่ยนะ
ได้หมด
จะได้ก่อนเพราะมันมี list รายชื่อไว้ก่อน
อ่า อ่าอ่า ครับครับ
แล้วจะบอกเห็นไหมเนี่ยพวกเราช่วยพวกเรา แต่พวกเขาน่ะตายอย่างเดียวพวกเขาคืออะไรประชาชนส่วนมากไงใช่ไหมมัวแต่เลือกว่ากลุ่มนี้จะได้กลุ่มนี้จะได้และไอ้ที่มันไม่มีอิเล็กทรอนิกส์พวกเนี้ยไม่ตายเหรอจริงไหมฮะ
ครับ ครับผม อืม ครับ
งั้น มีมันก็ตลกอะนะ
ตลกร้าย
อายุ
<chuckles>
จะ60แล้วยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยอะ
อ่าใช่ใช่
<laughs> อันนี้ตลกมาก
อ่าแล้วอย่างที่มาเลฮะรัฐบาลเขาโอนเลยนะใครมีสำเนาบัตรประชาชน
ตามทะเบียนบ้าน
ตามทะเบียนบ้านนะก็โอนเลย สิงคโปร์อย่างเงี้ยแบบดูแลทุกภาคส่วนนะดูแล้วผมก็ อิจฉาเขามากฮะ
เขาให้ความสำคัญ
อืม
กับ ประชากรเขา
อืมเขา
โดยที่เขาไม่ต้องมาเลือกหรอกว่าไอ้นั่นอย่างนี้ไอ้นี่อย่างนั้น
อ่าอ่าเขาไม่เลือกปฏิบัติ ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แต่บ้านเรานะผมไม่ได้ ไม่ได้อคตินะฮะผมสังเกตดูอาจจะเป็นพรรคพวกเขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะพรรคพวกเขา ของคนของใครก็คือคนของเราเงี้ยมัน
ดำเนินการให้ก่อนเลย
จะได้ก่อนเลยมันจะมีลิสต์รายชื่อเลยว่า
อ่า
นู่นนี่นั่นเราไม่ได้กล่าวหานะอันนี้คือสงสัยนะฮะส่วนประชาชนก็เมื่อวานที่กระทรวงการคลังก็เห็นว่าเอาโซ่มาคล้องนะฮะ
อ่า อ่า
คือล็อกหมด
เจ้ากระทรวงยังป๊อตเลยไม่กล้าออกมา
ผม ไม่มีใครกล้าออกมาฮะก็ส่งเลี้ยวล้อมาก็มาแห่แห่แบบฮะประชาชนก็โอ้เมื่อวานนะผมดูแล้วว่า
อ่า
ไม่กลัวโควิดกันแล้วครับคนเนืองแน่นเหมือนกับตลาดนัดนะฮะเมื่อวาน ก็เลยเก็บมาเล่าฮะก็ ให้กำลังใจทุกชีวิตฮะที่อยู่ในประเทศนี้นะเราต้องอยู่มันให้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับออกบ้านใส่หน้ากากเข้าบ้านก็อาบน้ำสระผม นะครับแล้วก็ล้างไม้ล้างมือดีๆอาบน้ำทันทีครับเข้าบ้านก็บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับมโนกนกครับเก็บมาแล้วครับสวัสดีครับ